สบายดีสุขุสุขุนทุกหมองทุกบอนตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณเจ็ดโมงกับห้าสิบหกนาทีมื้อนี้นาตาลีได้หน่อไม้มาสุขุสุขุนว่าสิพาไปแกงหน่อไม้บง หน่อไม้อ่อนเนาะกำลังแซ่บกำลังนัว ทุกหมองทุกบอนกับฝนตกก็คือสิชุ่มสิเย็นมื้อนี้ก็วันเสาร์วันที่สิบเจ็ดสุขุสุคน เฮาก็สิต้มหน่อไม้ทุกคน ตอนปอกน่ะบ่เห็นเด้อ เห็นแต่ตอนต้ม ต้มไว้มื้ออื่นมื้อต้มไว้ก่อนมื้อนั้นจั่งแกง น่ะพอดีหน่อไม้น้อย นี่เด้นี่ พอดีแกงนะทุกคน แต่งไว้แล้วทุกคนอันนี้ข้าวเบือมักพริก อันนี้จุดจี หน่อไม้เราต้มไว้แล้วเสิร์ฟมาใหม่ ใบยะนางดอกกระเจียวสิแกงสิกันผักกะแยงอ่อน อันนี้ ผัก หวานตูบหมูตูบหมูนั่นละสิมากินกับแกงหน่อไม้ทุกทุกคน เฮ็ดบดสองดอก พ้อกันคือเก่า สิแกงหน่อไม้ทุกคนเพื่อสิแล้วก็จนว่าเมื่อย เพื่อสิแต่งอันนี้แล้วก็เฮิงเติบ อ้าว เมื่อยเฮ็ดคลิปทุกคน ไปมาก็เมื่อยขี้คร้าน <coughs> เอ้าทางนั้นล่ะวะ เอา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  จะยิ้มแฮ่แล้วปากกว้างทำลูกนกขา มันบ่ได้ที่บ่ได้ทางมันก็วางยากแหน่ก็บ่ว่ากันทุกทุกคน คือกระถึกลึกรถอยู่ ก็สิมาตำยะนางกับข้าวเบือ ซอยไว้แล้วเอาก้างมันออกแล้ว บักพริกก็บ่ใส่หลายเด้อกระเพาะกำลังเซา บักพริกก็จะบ่หยาบคือคนคือผู้เว้าทุกคนหยาบหยาบกวนมันน่ะ บักพริกสี่หน่วย อันนี้ข้าวเบือทุกคน ยอดบักอึก็บ่มียอดบักบัวก็บ่มีมีแต่ส่ำนี้ก็บ่ว่ากันเนาะ เฮาก็สิตำ เบรกแล้วทุกคนข้าวเบื่อเฮา ปล่อยน้ำก่อน เอาอุ้ยบดว่างมันนะ เฮาก็จะเอาน้ำไม้ลงทุกคนมันฮ้อนแล้ว มีอันรับอีลอกเนาะลืมบอก อ่ะน้ำน้อยน้ำใหญ่ลงน้ำกันเบิด น้ำไม้ก็พอดีกินทุกคนยอดมันยอดมันแหนงมันน่ะเด้ เดี๋ยวจะเติมน้ำอีกทุกคนเพราะว่าเรายังมีข้าวเบื่อน้ำข้าวเบื่ออยู่เด้ ถ้าการที่ใส่ข้าวเบื่อทุกคน ข้าวเบื่อมักพริก น้ำลายพูดทุกคน โอ้โห พูดพูหมูบักเตง พอดีแหละเพื่อพักเพื่อหยา บานนี้ก็ใส่ปลาเด็กทุกคน ความแซ่บความนัวก็อยู่ในปลาเด็กแหละทุกคนระวังเอาย่านเค็มย่านอันนั้น อ่ะคือสิพอดีอยู่ดอก บานนี้ก็ใส่ลำอีลอกทุกคน ใส่อะไรลำอีกเบิ่ง กับบ่หลายปานใดลำอีลอกกับลำกระพุกลืมบอกตอนเปิดกล้องใส่ลำอีลอก แล้วก็ใส่เห็ดบดสองดอก อ้ายลูกข่อยความเลยทุกคนน่ะแล้ว อืม ลูกข่อยผัวข่อย แล้วก็ใส่ดอกกระเจียวไปเลยทุกคน เอาไว้กินกับแกงแน่นอไว้ เอาไว้กินกับแกล้มแน่ ใส่ไปเลย มันเหลื่อมตาทุกคนค่าน้ำมันกับค่าน้ำด้ามอันนี้บ่เห็นหุ่งกับปานนั้น ใส่ละจองอันอยู่ใส่ไหน เบิ่งหมุนออกก่อน กะน้ำก็บ่หลายทุกคนพอดีเด้อว่าว่าน้ำหลายนะพอดีเพื่อผักเพื่อหญ้า แกงแบบบ้านนอกสุขุสุคนใส่ดอกกระเจียวใส่ ลำอีพุกลำอีกระลอกลำลอก คันมีเห็ดปวกก็ใส่เห็ดปวก ใส่มะเขือนำก่อนพอ พอมันนัว แล้วก็ใส่จุดจีทุกคนจะจังใส่เนาะจุดจีนะ ถ้าว่ามันอัน อันนั้นก่อนจังใส่จักหน่อยเพราะมันจีมันสุกไวอยู่ ไอ้ลำอีลอกอัน ผุดก่อน แล้วจังมาปรุง มันเท่ากับใส่จุดจีไปทุกคน จุดจี <coughs> เป่งนัวเลยบัดนี้นะ เดี๋ยวก็สิคนเด้อ แล้วก็รสดีหน่อยนึงเฮามักรสดีทุกคน เออได้ละ จักหน่อย เป็นตาแซ่บเลยทุกคน ใช้น้ำตาลเฮาอยู่ใส่ น้ำตาลจักหน่อย โอ๊ยใส่ผักกะแยงก่อน ผักกะแยงอ่อนทุกคน สุกบ่สุกให้มันกินอมแมงวันกันโตตอมเฮาเด้อ น้ำก็พอดีเลยบัดนี้พอดีบกแล้ว เฮาสิปรุงเลยทุกคนบัดนี้ปรุงแล้วหิวข้าวสวยแล้ว ได้แล้วชิมก่อน โอ้ยแมงวันคือหลายที่ยามนี่ปะ <coughs> ชิมก่อนเด้อ อู้แมงวัน ตอมแขน แซ่บเลยทุกคน รับประทานกันเลย สุกเลยเด้อทุกคนตัก เป็นตาแซ่บเด้อเป็นตาแซ่บเด้อ แกงยามมื้อเช้าทุกคนมื้อนี้ หากเพื่อลงเพื่อแล้วก็สิบเอ็ดโมงพุ่นเด้อเพื่อเฮาอัน เฮาบ่ได้ถ่ายคือหมู่เพื่อเฮาตัดต่อทุกคนหมู่ยังเขาถ่ายตรงเขาเอาลงเลยเฮาไผบ่ได้ถ่ายตรงเด้ เพื่อตัดต่อเพื่ออัปโหลด แล้วก็สิสวยประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยง เป็นพ้อกันคือหมู่เจ้าผัดเขาเจ้าผัดถ่ายละถ่ายยาวเลยนะเขาบ่ได้ตัดต่อคือเฮา เขาเอาลงไว้ ตัดจนเบิดแล้วเนาะ กินนำกันหลายคน จะได้ก็อดเบิ่งอดชมเด้อทุกคนอย่าพาเบื่ออย่าพานายเด้อ จักมื้อใดที่อันกระโตกสิพาล่มอันสิพาตกนี่ ทุกคนเอ้ย ดอกกระเจียวเด้อนี่นะ มะม่วง ตกคนนี้ก็บ่ได้กินแหละ อ่านซ้ำนี่แหละกินกินเห็นอยู่ความว่าแซ่บความว่านัวทุกคน มันบกขักมันเว้นหน้าผาก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่แซ่บแซ่บขอใช้มือก่อนเด้ออันนี้ล่ำอีลอกอืมจับน้ำก่อนดอกกระเจียวทุกคนความแซ่บความนัวจุดจีล่ำกระพุกจุดจีล่ำอีลอกจุดจีดำดำไปอืมข้าวตุกผักตุ่มหมูล่ำกระพุกอืมอืมใช้มือจับแซ่บดอกกระเจียวคุยทุกคน ฮอดฮอด อืม น้ำอีโล ถ้าบันดับมันจะ อืม หรือเอากระดาษมาเช็ด อันนี้ชุดจีทุกคน มันอยู่ในบ้านต้นนั่นแหละ สะอาดนะนะ กระดาษเช็ดชู่นะซื้อมากประมาณจะเธอลืม ลำ ลำอีลูปลำอีกระพุก อืม ความแซ่บความนัวทุกคนเอ้ยกินแบบบ้านนอกกินแบบจังซี่นะแซ่บแซ่บกินยามใดก็บ่เบื่อ สำหรับผู้มักเนาะ มะเขือ หน่อไม้น้อยก็พอดีหยำนะ แซ่บแห้งแซ่บแห้ง อืม มะเขือก็แซ่บแซ่บ ผักกระแยงทุกคนในเล่าใส่รถ อืม กินบดไว้นี่ก่อน อืมกุจีน้อย เวลาก็ไวๆ เขาอยากจามนะ อื้อ แซ่บทุกคน อืม <coughs> ขอโทษขออภัย ความแซ่บความนัว อืม แซ่บแห้งทุกคนแซ่บแห้งแห้งบ่ได้ตัวนะ ปลากำลุบรวยชมเฮากินข้าวแหละทุกคนบ่ว่ากันเด้อ อืม ถ้าว่าถูกอกถูกใจ ก็กดติดตามให้เบิ่งแหน่เด้อไปแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดีสวัสดีค่ะ